สูตรเลขรัฐบาล 16 กันยายน 2568 ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูสูตรเลขรัฐบาลไทยนะครับ และรับชุดสรุปแนวทาง ในทางนี้นะครับ มาดูตัวเลขเมื่อที่แล้วก่อนนะครับ สำหรับเลขรัฐบาลที่ออกเมื่อที่ผ่านมานะครับ บน 56 ล่าง 31 มีตัวเลขที่เข้านะครับ สูตรที่ 2 เข้า 13 ตัวกลับ 31 เลขเด่น เลข 3 มาล่าง ถูกต้องนะครับ มาดูสูตรที่เข้านะครับ สูตรที่ 2 การคิดนะครับ ใช้หลักแสน บวก 10 ล่าง บวกหน่วยล่าง และบวก 9 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 1 แต้ม ต่อด้วยบวก 3 แต้ม และต่อด้วยบวก 2 แต้มนะครับ โดยสถิติของสูตรนี้นะครับ เริ่มหนึ่งวันแรกออกไป 7 เข้า 78 ตัวกลับ ต่อมาออก 20 เข้า 02 ตัวกลับ ต่อมาออก 06 เข้า 60 ตัวกลับ ต่อมาออก 46 เข้า 46 ต่อมาออก 24 เข้า 24 ต่อมาออก 50 เข้า 05 ตัวกลับนะครับ ต่อมาออก 63 เข้า 36 ตัวกลับ และงวดที่ผ่านมานะครับ รัฐบาลไทยออก บน 56 ล่าง 31 เข้า 13 ตัวกลับ 31 นะครับ ต่อไปจะเป็นในงวด 16 กันยายนของสูตรที่ 2 นะครับ 506 356 และ 31 นะครับ ได้ 5 บวก 3 บวก 1 และบวก 9 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 18 ในเลข 8 บวก 1 แต้ม และ 9 บวก 3 แต้ม ได้ 12 และเลข 2 บวก 2 แต้ม ได้ 4 จากนั้นจับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 89 82 84 92 94 และ 24 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 2 ในวันนี้นะครับ ต่อไปมาดูอีกสูตรที่อาจจะมานะครับ สูตรที่ 1 สูตรใหม่ ใช้ข้อมูลเลขรางวัลที่ 1 และ 2 ตัวล่างรัฐบาลไทยในการคิดนะครับ ใช้หลักร้อยบวก 10 ล่าง 2 ครั้ง และบวก 2 คงที่นะครับ จากนั้นต่อด้วยบวก 3 แต้ม ต่อด้วยบวก 1 แต้ม และต่อด้วยบวก 2 แต้มนะครับ โดยแอดจะทำย้อนกลับไป 5 งวดนะครับ เริ่มในวันนี้นะครับ ได้ 3 บวก 0 บวก 0 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 5 ได้เลข 5 บวก 3 แต้ม ได้ 8 บวก 1 แต้ม ได้ 9 บวก 2 แต้ม ได้ 11 ได้เลข 1 จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 58 59 51 89 81 และ 91 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 46 ล่าง 91 เข้า 91 นะครับ เมื่อต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 2 บวก 9 บวก 9 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 ได้เลข 2 เลข 5 เลข 6 และเลข 8 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 25 26 28 56 58 และ 68 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 24 ล่าง 26 เข้า 26 นะครับ เมื่อต่อไปนะครับ เมื่อต่อมาได้ 3 บวก 2 บวก 2 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 9 เลข 9 เลข 2 เลข 3 และเลข 5 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 92 93 95 23 25 และ 35 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 52 ล่าง 50 เข้า 25 ตัวกลับ 52 นะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อมาได้ 8 บวก 5 บวก 5 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 20 เลข 0 เลข 3 เลข 4 และเลข 6 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 03 04 06 34 36 และ 46 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 65 ล่าง 63 เข้า 36 ตัวกลับ 63 นะครับ มาต่อไปนะครับ มาต่อมาได้ 8 บวก 6 บวก 6 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 22 และเลข 2 เลข 5 เลข 6 และเลข 8 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 25 26 28 56 58 และ 68 นะครับ ผลออก รัฐบาลไทยที่ออกในวันนี้นะครับ บน 56 ล่าง 31 เข้า 56 นะครับ มาต่อไปนะครับ จะเป็นในงวด 16 กันยายน ของสูตรที่ 1 นะครับ ได้ 3 บวก 3 บวก 3 และบวก 2 คงที่นะครับ ผลบวกเท่ากับ 11 ในเลข 1 เลข 4 เลข 5 และเลข 7 นะครับ จับคู่ตัวเลขทั้งหมดในเลขดังนี้นะครับ 14 15 17 45 47 และ 57 นะครับ นี่ก็เป็นตัวเลขของสูตรที่ 1 ในวันนี้นะครับ และชุดรวมตัวเลขที่แอดได้ในครั้งนี้นะครับ สูตรที่ 1 14 15 17 45 47 57 สูตรที่ 2 89 82 84 92 94 และ 24 นะครับ เลขเด่นเลข 1 และเลข 8 นะครับ 3 ตัวบน 215 914 189 และ 982 นะครับ รอผล 16 กันยายน 2568 นะครับ และรับชุดสรุปแนวทางในทางนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ